คนทั่วๆไป ที่เกิดความวุ่นวายใจ เกิดความเดือดร้อน เกิดความทุกข์ เพราะว่าจิต ส่งออกไปปรุงแต่ง จิตคนธรรมดา เป็นแค่อาการสักแต่ว่ารู้ ธรรมชาติแค่รู้เฉยๆแค่รู้ แต่ที่ส่วนเกินออกไป คือความหลงความไม่รู้อวิชชา ปรุงแต่งออกไป สิ่งกระทบใดที่กระทบเข้ามาเราก็ปรุงแต่ง ไปยินดี ยินร้าย เกิดกิเลส กิเลสก็ปรุงออกมาอีก สิ่งกระทบทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย ไม่มีสิ่งกระทบภายนอกเราก็ดึง ความปรุงแต่งในใจ ดึงอดีตอนาคตปรุงออกมา ทำให้เราเกิดความวุ่นวาย คนที่เข้าสมาธิอยู่ที่ความสุขสงบได้ที่ความตั้งมั่นได้ ก็เหล่านั้นจะเห็น ถ้าจิตไหวออกมาโดยไม่มีสติ ไปยึดสิ่งใดก็เห็นเป็นความทุกข์เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ คนที่ยังไม่มีความตั้งมั่นของจิตต้องมีการฝึกหัด ให้มีสติบ่อยๆสติตลอดเวลา ให้มีกรรมฐานประจำใจ พุทโธ พุทธานุสติ อานาปานสติ รู้การเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วแต่ใครถนัดแบบไหน ให้มีกรรมฐานประจำ เพราะเมื่อเวลาจิตคิดปรุงไป เราจะได้รู้เท่าทันรวดเร็ว หรือคนที่มีความตั้งมั่นก็อาจจะดูที่ใจตัวเอง ดูการปรุงแต่ง คนทั่วไป ที่ภาวนาไม่ก้าวหน้า พอจิตส่งออกไปภายนอกไม่ได้อยู่กับกายใจของตัวเอง แล้วไม่รู้ตัว ไปปรุงแต่งสารพัด เรื่องของเราก็มากอยู่แล้ว ธาตุขันธ์ที่เราแบกอยู่ เป็นภาระมากอยู่แล้ว รูปนามกายใจนี่ก้อนทุกข์ เราแบกก้อนทุกข์เราก็ภาระมากอยู่แล้ว เราก็ยังส่งจิตไปภายนอก ไปแบกเรื่องภายนอกอีก นะเลยเกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย แค่คนที่เรา ที่ต้องดูแลเราก็ต้องส่งจิตออกไปดู นะเป็นภาระหน้าที่ลูกหลานการงานเสร็จจากส่วนภายนอกนั้นแล้วต้องกลับมาที่ตัวเอง นะการงานทางโลกเรามีเราก็ต้องทำ แต่ส่วนที่สำคัญต้องพยายามกลับมาที่ตัวเองบ่อยๆ กลับมาที่กายใจตัวเองบ่อยๆเรื่องคนอื่นก็เรื่องของเขา ดูแลกายใจตัวเอง นะยิ่งคนส่วนภายนอกไป คนส่วนใหญ่ชอบชอบส่งจิตออกภายนอก นะชอบตัดสินออกไปภายนอก คนแต่ละคนที่มาสัมผัสสัมพันธ์กับเรา ทุกคนมีพื้นฐานแตกต่างกัน นะใช้คนที่มีเงินเป็นสิบล้าน จะคิดเหมือนคนที่มีเงินติดหนี้เขาเป็นสิบล้านเขาคิดไม่เหมือนกันหรอก นะพื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่คนที่ไปโรงพยาบาล คนหนึ่ง คลอดลูกไปดูหน้าลูกชาย อีกคนหนึ่งไปรับศพแม่ เดินเข้าไปที่เดียวกันใจเขาไม่เหมือนกันหรอก เราจะไปตัดสินแทนใครอะไรก็ไม่ได้ นะหรือคนที่กำลังจะแต่งงานมีความรัก อีกคนหนึ่งสามีภรรยามีชู้ นะอารมณ์ความรู้สึกไม่เหมือนกันเราตัดสินใจแทนใครไม่ได้เพราะเราอยู่คนละที่คนละฐานะ เพราะฉะนั้น เวลาเจอสิ่งใด ยังไม่ต้องไปรีบตัดสินใคร กลับมาดูตัวเอง เราตัดสินแทนคนอื่นไม่ได้หรอก เงื่อนไขของเขาของเราไม่เหมือนกัน คนอื่นเขามีภาระ มีส่วนประกอบองค์ประกอบอะไรอีกมากมายที่เราไม่รู้ มันต้องไปเสียเวลาชีวิตกับเรื่องอื่นๆ กลับมาอยู่ที่กายใจตัวเอง เอาตัวเองให้รอดในชาติปัจจุบันนี้ พาตัวเองไปสู่มรรคผลนิพพานให้ได้ในปัจจุบันนี้ เรื่องอื่นๆเป็นเรื่องปลีกย่อย การงานทางโลกทำแล้ว เราก็ต้องรีบ กลับมาสู่การงานทางธรรม เวลาบนโลกนี้มีจำกัด อย่าไปเป็นเศรษฐีเวลา เอาเวลาไปทิ้งขว้างในเรื่องอื่นๆนะกายใจเรากลับมาดูให้เห็นความเป็นจริง ของธาตุขันธ์ร่างกายหัดรู้จักปล่อยวาง มิฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้อีกไม่มีที่สิ้นสุด นะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเวลาทุกคนเหลือน้อยต้องกลับมา ให้ทานแล้วก็กลับมา รักษาศีลแล้วก็กลับมาที่กายใจตัวเองตลอด ฝึกจิตดวงนี้เกิดความตั้งมั่นให้เกิดความสงบเกิดความระงับเกิดความตั้งมั่นขึ้นมา เพื่อที่จะได้มีเป็นบาทฐานมาเดินปัญญาได้ต่อไป อย่าเป็นผู้ที่ประมาท การให้ทานเป็นสิ่งดี นะทุกคนมีวาสนาบารมีไม่เท่ากัน นะการสร้างบารมีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็เน้นแค่ฐานะบารมี ตะเวนไปทั่ว นะไปทำบุญอันนั้นก็ดีแค่ฐานะบารมีที่ได้ทำ นะไปวัดนู้นออกวัดนี้ การงานบุญที่ไหนไปหมด แต่ภาวนายังไม่ได้ด้าไม่ได้หลัง นะก็สามารถไปสุคติได้แต่ไปมรรคผลไปไม่ได้ นะเราเลือกเอาเราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในทานแต่ภาวนาเราต้องเป็นหลัก เราต้องเร่งรีบภาวนา ทุกวันนี้นะคนพาสร้างบารมีมีมาก ก่อสร้างทุกสิ่งทุกแห่งมีให้ทำบุญหมด นะแล้วเราจะไปตะเวนวันๆก็ตะเวนแต่สิ่งนี้แหละเราก็เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์มีหลากหลาย บางคนก็พาภาวนา บางคนก็พาลูกศิษย์ไปทำทานแล้วแต่ใครจะเน้นสร้างอะไร นะเราไม่ใช่เป็นผู้ที่ประมาทในทานเราการให้ทานเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่สำคัญคือจิตตภาวนากลับมาณจุดตรงนี้ ภาวนาที่ไหนก็ภาวนาที่ใจตัวเองนะ นะคนไปเห็นไปป่าเขาก็ไปถ่ายรูปมาอวดกัน นะคนก็ภาวนากันเขาไม่ได้ยุ่งสิ่งเหล่านี้หรอก อยู่กับกายใจตัวเองอยู่ที่บ้านก็ภาวนาอยู่ที่วัดก็ภาวนาอยู่ที่ไหนก็ภาวนาไม่ได้ไปวุ่นวายกับสิ่งใด แค่นี้เราภาวนาตลอดชีวิตยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ยังไม่รู้จิตจะเป็นที่พึ่งได้หรือยัง นะดูใจตัวเองนะปัจจุบันนี้อย่าไปเสียเวลาอื่นๆนะทำให้มันจริงให้มันจัง เวลาผ่านไปกี่ปีเราภาวนาก้าวหน้าแค่ไหนต้องกลับมาทบทวนตัวเองวันนี้เราไปปรุงแต่งเรื่องอะไรเกิดความวุ่นวายเรื่องอะไรสาวไปหาสาเหตุหรือว่าสิ่งนั้นมันไร้สาระสำหรับเราไหม จะได้มีการทบทวนมีการแก้ไขตัวเอง ไม่ใช่ภาวนาไปวันๆผ่านไปไม่ได้มีการทบทวนตัวเองไม่ได้ดูข้อบกพร่องของตัวเองจิตมันไม่ก้าวหน้า เราคอยสังเกตดูเราทำจิตแบบนี้ปฏิบัติลักษณะแบบนี้จิตสงบระงับง่ายภาวนาได้ต่อเนื่อง แล้วเป็นยังไงนะเราก็คอยดูไม่ใช่ไปปล่อยไป ดูว่าการภาวนาของเราก้าวหน้าไหมทำจิตแบบนี้จิตเข้าเข้าสู่ความสงบได้เร็วเมื่อเราทำบ่อยๆเกิดความชำนาญจิตจะมีสมาธิที่ตั้งมั่นขึ้นมา เราเดินปัญญาค้นคว้าไปทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องหยุดหย่อน พักเหนื่อยจากการเดินจงกรมนั่งปฏิบัติเจริญจิตภาวนานะจิตที่เราคลายออกจากทางท่าทางร่างกายแต่จิตของเราก็ยังคงอยู่ในงานนั้นกายปล่อยพักพักพักผ่อนบางขณะแต่จิตเราก็ยังทำงานอยู่เมื่อจิตเราเหนื่อยจากการพินิจพิจารณาเราก็กลับไปสู่ความสงบกลับไปพักผ่อนจิตสลับไป นะตาม เหมือนเราทำงาน ทำงานเหนื่อยก็รู้จักการพักผ่อน พักผ่อนเสร็จแล้วออกมาทำงาน การพักอยู่ในสมาธิก็เหมือนกับการนอนหลับพักผ่อน พักเสร็จแล้วนำมาค้นคว้ากายใจของตัวเอง ค้นคว้าเหนื่อยแล้วก็กลับเข้าไปสู่พักสมาธิใหม่ นะอย่าทำงานหน้าเดียว ฝึกสมาธิก็สมาธิแบบเดียวก็เป็นแค่ความสงบระงับ นะกิเลสยังไม่ได้เกิดการไถ่ถอนออกไป เป็นแค่กดข่มกิเลสไปชั่วคราว เราจะค้นคว้าโดยที่จิตไม่มีฐานแห่งสมาธิ มันก็ไม่ได้มีความชัดเจนอะไร เห็นชั่วประเดี๋ยวประดาว ความลึกซึ้งความชัดเจนไม่มี เพราะไม่มีแว่นขยายคือสมาธิเป็นบาทฐาน นะทำให้ถึงพร้อมทุกอย่าง ทั้งศีล นะทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งสติสมาธิปัญญาทำให้ถึงพร้อม เราจะได้เป็นผู้ที่มีก้าวหน้า มีความเจริญในทางธรรมมากๆขึ้นไป